บ้านทรายมูล อำเภอสว่างแดนดิน กำลังเดินทางครับ น้อง เสาร์นี้วันที่26ครับผม3 โมงเช้าเศษๆครับ มีฝนตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้อง อำเภอสว่างมีฝนครับฝนตก พายุเข้าฮอดเมื่อคืนนี้ครับ ปล่อยแหน่แห้งแหน่ การเดินทางก็ ฝนตกครับผม กำลังเดินทางไปสว่าง ช่วงนี้ก็เดินทางมาฮอด บ้านหนองกุงครับผมพี่น้อง ไปถึงสว่างแล้วครับ อากาศดีครับมื้อนี้ฝนตก ฟ้าปิดครับผม ช่วงเดือนนี้ก็ ยังเป็นเดือนสิงหาอยู่ครับพี่น้อง หน้าฝน เต็มๆเลยครับ เอาหน้าฝนเต็มแล้ว ปีนี้ก็แปลกครับแสงแดดบ่ค่อยมี มีแดดอยู่บ่กี่มื้อ มีฝน ฝนหลายครับปีนี้
ดู ดิดูดิ โอ้ย โอ้ย โอ้บ่เลยเลยถือไม่เห็นยังว่าเรา นี่ โดนเลยไม่โดน โดนดิโดนดิ
ฟ้ามืด
คิดอะไรครับพูดมาเลย
ฟ้ามืดฟ้าปิด
พูดมาสิ
มีแต่ ฝน
โอ้โห โอ้สัมภาษณ์ โอ้ เป็นที่ประตูกันบนว่าแปดยังไปยังไป โอ้
ตกลิ่นๆเป็นแล้ว
ต้องบ้านเราก็ตกดีเลย
เบิ่งการเดินทางนำกันครับ นี่คือบรรยากาศเดินทาง จากบ้านสังแป้น ดอนเขือง เข้าอำเภอสว่างแดนดินครับ มื้อนี้ถึงฝนสิตกก็ต้องมา เพราะว่ามาเยี่ยมคุณแม่ครับ คุณแม่นวล แสนโคตร ได้มาหาหมอโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช มันก็เป็นโรคของคนแก่นี่แหละครับ คนวัยสูงอายุ พบหมอเรื่อยๆ ครับ <coughs> ตอนนี้ก็เดินทางเข้ามาฮอด สิเข้าสว่างแล้วครับ ชมบรรยากาศฝนรินนำกันไปเรื่อยๆ ครับผม เพื่อนๆ ต่างอำเภอต่างจังหวัดมีฝนบ่น้อพี่น้อง อำเภอสว่างฝนตกครับ ตกแต่มื้อคืน เบิ่งไปนำกันครับบรรยากาศ บรรยากาศมืดครึ้ม